ด็นออกมานอกรถนะครับ เธอจึงเดินออกมาดูด้วยความเวทนา เคนซี่ก็ไปถอดหน้ากากของเธอออกนะครับ แล้วก็ถามว่าคุณทำแบบนี้เพื่ออะไร แต่ผู้หญิงคนนั้นเพียงแค่พูดออกมาว่าทำไมถึงทำไม่ได้ล่ะ เมื่อได้ยินแบบนี้นะครับ เธอก็ใช้ลูกซองสอยไปที่หัวของผู้หญิงคนนี้อีกทีหนึ่ง จากนั้นเธอจึงตัดสินใจขับรถไปหาพี่ชายของเธอ แต่ในขณะที่เธอยังไม่ระวังตัวนะครับ มีผู้ชายที่สวมหน้ากากคนนั้นขับรถมาพุ่งชนรถของเธอ และมันก็ถอยหลังขับพุ่งชนอีก ทำอย่างนี้หลายครั้งนะครับ จนทำให้คินซี่กระเด็นออกจากรถ แต่ในช่วงเวลาสำคัญเช่นนี้นะครับ โชคก็เข้าข้างเธอ รถของชายสวมหน้ากากก็ติดอยู่กับรถคันข้างหน้านะครับ และมีน้ำมันเบนซินหกออกมาด้วย เธอก็ไม่ปล่อยให้โอกาสนี้หลุดมือนะครับ ก็เลยเอาไฟแช็กมาจุดไฟทำให้รถทั้งสองคันระเบิด ในระหว่างนี้เธอคิดว่าฆาตกรตายแล้วนะครับ แต่ทันทีที่เธอเดินออกไปเพียงแค่ไม่กี่เมตรครับ เธอก็รู้สึกสยองขวัญ เพราะว่าฆาตกรกลับขับรถที่มีไฟลุกไหม้อยู่ไล่ตามเธอ คินซี่ที่วิ่งจนหมดหนทางหนีแล้วนะครับ ก็วิ่งไปที่สะพานเล็กๆแคบๆที่หนึ่ง ระหว่างวิ่งเธอกลับล้มลงนะครับ เพราะว่าเธอบาดเจ็บที่ขาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว ไม่กี่วินาทีทันทีนั้นนะครับ ชายสวมหน้ากากก็เดินลงมาจากรถที่ไฟไหม้อยู่ เราจะเห็นว่าร่างกายของเขาส่วนใหญ่ถูกไฟไหม้นะฮะ แล้วก็มีเศษเกี้ยวชิ้นใหญ่เสียบเข้าไปที่ท้องของเขาด้วย มันพยายามดึงเศษเกี้ยวนั้นออกมาเพื่อที่จะใช้แทงคินซี่ แต่ไม่นานก็หมดสติลงเพราะว่าบาดแผลเนี่ยใหญ่เกินไป และหลังจากนี้นะฮะคินซี่ก็เดินไปทางหลวงสายหลัก ซึ่งมีรถคันหนึ่งขับมาพอดีนะครับ เธอก็สามารถที่จะโบกมือรถคันนี้ให้หยุดได้ มีผู้หญิงลงออกมาจากรถนะครับ แล้วก็ถามเธอว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ทันทีนั้นเธอเห็นว่าผู้ชายที่สวมหน้ากากยังไม่ตายนะครับ และพยายามใช้ขวานมาจามเธอ เธอจึงรีบขึ้นท้ายรถกระบะของผู้หญิงคนนั้นทันที ในขณะที่ชายสวมหน้ากากก็กระโดดเกาะท้ายรถขึ้นมาได้ด้วยนะครับ แต่โชคดีที่เคนซี่พบไม้เบสบอลอยู่ท้ายรถ และเธอก็ใช้มันฟาดไปที่หัวของชายที่สวมหน้ากากนี้อย่างจัง ทำให้มันตกลงไปจากรถกระบะนะครับ และก็ดูเหมือนว่ามันจะตายแล้ว ในฉากสุดท้ายนะครับ เราจะเห็นว่าลุคกำลังพักฟื้นอยู่ในโรงพยาบาล เส้นความโง่ของเขาที่ไม่กล้ายิงปืน และในขณะนั้นเคนซี่ก็นั่งอยู่ข้างๆเขาโดยจมอยู่กับความคิดที่เกิดขึ้น ความสยองขวัญในคืนก่อนหน้านั้นก็สร้างความหวาดผวาให้กับเธอไปตลอดชีวิต แต่อย่างน้อยเธอก็ผ่านมันมาได้นะครับ แต่ทันทีที่หนังกำลังจะจบลงนะครับ เธอก็ได้ยินเสียงแปลกๆนอกห้อง เสียงแปลกๆนั้นก็ตามมาติดๆด้วยเสียงเคาะประตู และภาพยนตร์ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้ก็ให้ข้อคิดว่าการยิงปืนใส่ฆาตกรเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นต้องลังเล ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณยิงไม่เป็นแล้วก็คุณควรที่จะให้คนข้างๆยิงแทน ไม่อย่างนั้นชีวิตคุณอาจจะไม่โชคดีเสมอไปเหมือนกับสองพี่น้องนี้ และภาพยนตร์ก็จบลงเพียงแค่นี้นะครับ เพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงบ้าง สามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับแอดมินก็ขอคนละไลค์คนละแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป